先生おはよう、皆さんおはよう、お花もニコニコ笑っています。おはよう、おはよう。สวัสดีค่ะ สวัสดีจากโตเกียวนะ เปิดตัวกับเพลงอนุบาลที่ลุงเคยสอนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ลุงจะมาในฐานะเซนเซลุงค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ มาเรียนภาษาญี่ปุ่นค่ะ จากตู้จิโดฮันไบคิกันค่ะ มาดูซิว่าตู้เนี้ยมันมีลักษณะอย่างไร แล้วก็มีคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นอะไรบ้าง ให้เราได้เรียนรู้นะคะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ ข้างหลังนะคะก็คือตู้จิโดฮันไบคิค่ะ ที่เซนเซลุงนะคะ พูดถึงก็จะเป็นรูปร่างลักษณะนี้ค่ะ นี่ ก็ถ้าพูดถึงตู้นี้นะคะ ต้องนึกถึงญี่ปุ่นเลยค่ะ ใครที่เคยมาญี่ปุ่นนะคะ ต้องเคยกดค่ะ ถ้าไม่กดนี่ถือว่ามาไม่ถึงเลยนะคะ ตู้นี้นะคะก็จะเป็นตู้ที่มีเครื่องดื่มมากมายให้เราได้กด นี่เราชอบอันไหนเราก็กดอันนั้นออกมา ก็อย่างเช่นก็จะมีน้ำชา นี่คือน้ำชานะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่า หรือไม่ก็ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นน้ำผลไม้ก็มีเหมือนกัน แล้วก็ส่วนโซนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นกาแฟนะ หรือไม่บางตู้เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่น้ำดื่มนะคะ มันยังมีเต๊ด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 เซนเซลุงแอบเห็นอะมันเป็นขนมขนมนี่ นี่ เป็นช็อกโกแลต อืม แบบนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าคำศัพท์เนี่ยมันมีอะไรบ้าง แต่ไม่ใช่กดตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ตู้นี้นะคะ เราจะไปหาตู้สวยๆ มาเรียนรู้เรียนศัพท์ภาษาญี่ปุ่นวันนี้กันค่ะไป
ค่ะ นี่ก็คือตู้จิโดฮันไบคิตู้แรกนะคะ ที่เราจะมาเรียนศัพท์ภาษาญี่ปุ่นวันนี้กันค่ะ เป็นไงคะ สีสันสวยงาม สวยไหมล่ะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนศัพท์ภาษาญี่ปุ่นนะคะ ก็เซนเซลุงอยากจะบอกว่า ถ้ามาประเทศญี่ปุ่นแล้วเจอถังขยะอยู่ข้างตู้จิโดฮันไบคิแบบนี้นะคะ ก็อย่าไปทิ้งขยะส่วนตัวเรานะคะ มันมีไว้สำหรับทิ้งขวดผลิตภัณฑ์ ขวดเครื่องดื่มที่เรากดจากตู้จิโดฮันไบคิมาค่ะ แล้วหมดแล้วก็ให้ทิ้งถังขยะนี้ค่ะ คำแรกนะคะ ซึเมไต ซึเมไต ที่ตู้นี้นะคะก็จะมีเครื่องดื่มแบบร้อนและแบบเย็นค่ะ ถ้าเราเห็นสีน้ำเงินแบบนี้ ก็แสดงว่าเป็นเครื่องดื่มแบบเย็นค่ะ ต่อไปนะคะ อัตไข่ อัตไข่ แปลว่าเครื่องดื่มแบบร้อนค่ะ ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นสีแดงๆอย่างนี้นะคะ ฮันไบจู ฮันไบจู ก็ถ้ามีคำนี้ติดไฟขึ้นมานะคะ ก็แสดงว่าตู้นี้ค่ะอยู่ในช่วงขาย เราก็สามารถกดตู้นี้ได้ค่ะ
โอซึริ โอซึริ เฮนคยะคุ เฮนคยะคุ
เรามาเริ่มกดกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ เซนเอน เซนเอน ก็คือแบงค์หนึ่งพันเยนค่ะ โคฮี โคฮี ที่เซนเซลุงกดมานะคะ ก็คือกาแฟค่ะ เฮียคุเอน เฮียคุเอน หนึ่งร้อยเยน จูเอน จูเอน สิบเยน โนมิโมโนะ โนมิโมโนะ จูสึ จูสึ โกจูเอน โกจูเอน ห้าสิบเยน มิสุ มิสุ โกเฮียคุเอน โกเฮียคุเอน ห้าร้อยเยน ส่วนตู้นี้นะคะ เราก็จะเจอชาทั้งหมดสามแบบด้วยกัน แบบแรกก็คือ โอชะ โอชะ ตัวที่สองนะคะ มุกิชะ มุกิชะ ตัวสุดท้ายค่ะ จัสมินชะ จัสมินชะ ตู้จิโดฮันไบคินะคะ นอกจากจะใช้เหรียญได้แล้ว เราสามารถใช้บัตรพาสโมหรือซุยกะได้ค่ะ กรณีที่เราใช้บัตรนะคะ เราจะต้องกดเครื่องดื่มที่เราอยากดื่มก่อนค่ะ จากนั้นเราก็ใช้บัตรไปสแกนที่สแกนบัตรเลยค่ะ มันก็จะโชว์ยอดเงินทั้งหมดที่เรามีในบัตรค่ะ แล้วเราก็จะได้เครื่องดื่มที่เราต้องการค่ะ บุโด บุโด แล้วน้ำองุ่นของเซนเซก็ออกมาแล้วค่ะ ส่วนเครื่องดื่มกระป๋องนี้นะคะ เซนเซชอบมากที่สุดเลยค่ะ ก็คือ อิจิโกะ มิรุคุ อิจิโกะ มิรุคุ นมสตรอเบอรี่ค่ะ ส่วนบางตู้ก็อาจจะเจอคำว่า อุริคิเระ อุริคิเระ ถ้าไฟติดคำนี้นะคะ นั่นแสดงว่าเครื่องดื่มนี้ขายหมดแล้วค่ะ ส่วนคำข้างๆนะคะ อ่านว่า จุนบิจู จุนบิจู ถ้าไฟติดคำนี้แสดงว่ากำลังเตรียมอยู่ค่ะ เราไม่สามารถกดได้นะคะ ส่วนตู้นี้นะคะ เราก็จะเห็นคำว่า โอซุซุเมะ โอซุซุเมะ ซึ่งแปลว่าเมนูแนะนำค่ะ คำนี้นะคะ เราสามารถไปใช้ในร้านอาหารได้ค่ะ กรณีที่เราไม่รู้จะกินอะไรดี หรือว่าอยากรู้เมนูแนะนำของร้านนี้ค่ะ ก็ถามไปเลยค่ะว่า โอซุซุเมะวะนันเดสกะ โอซุซุเมะวะนันเดสกะ ซึ่งก็จะแปลว่าเมนูแนะนำร้านนี้คืออะไรคะ
เป็นไงกันบ้างคะศัพท์ภาษาญี่ปุ่น ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีโอกาสมาที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็ลองมาสังเกตดูแล้วก็มาอ่านศัพท์ที่เซนเซรุ่งเคยสอนไว้นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ไซโยนาระ